สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN's หลายๆคนที่ติดตามนะครับ รู้ว่าผมอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาอยากจะทราบว่าเน็ตที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง วันวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่ญี่ปุ่นในส่วนของมือถือกันดีกว่า ก็จะเรียกว่ารีวิวเน็ตมือถือญี่ปุ่นได้ไหม ก็พอได้นะ เพราะว่าผมใช้เน็ตมือถือที่ญี่ปุ่นเนี่ยครบทุก carrier เรียบร้อยครับ ก็ในไทยเนี่ยถ้าเราพูดถึงเน็ตมือถือในไทยนะครับ เราก็จะคิดถึง AIS True DTAC เอ็น ที ใช่ไหม จะเป็นสี่เจ้าใหญ่นะครับ สี่เจ้านี้เนี่ยจะเป็นเจ้าของเสาสัญญาณของตัวเองทั้งหมดเลย ก็คือทุกค่ายที่ผมกล่าวไปสี่เจ้าของไทยเนี่ยจะลงทุนด้วยเงินตัวเองนะครับในการประมูลคลื่นสัญญาณต่างๆ แล้วก็ลงทุนตั้งเสาเองด้วยเงินของตัวเอง แล้วก็เปิดให้ลูกค้าของตัวเองได้ใช้นะครับในฐานะที่ตัวเองเป็นเจ้าของเสานั้นๆใช่ไหมล่ะ ตรงนี้คือเคสที่ปกติของไทยมากนะครับ วิธีการสมัครอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็เดินเข้าไปใน shop ที่ไทย แล้วเราก็เดินเข้าไปกรอกนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแล้วก็ขอสมัครแล้วเราก็ได้เบอร์ได้ซิมเลย แล้วก็บางทีก็มีพวกโปรโมชั่นย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วก็ลดราคาอะไรพวกนี้ใช่ไหม อันนี้คือเคสที่เราคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกันในฐานะลูกค้า ไอ เอส พี ของโทรศัพท์มือถือเนี่ยชาวไทยใช่ไหมครับ แล้วโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเป็นโทรในเครือข่ายไม่อั้น โทร สามร้อย นาทีนอกเครือข่าย Data ก็จะเป็น ยี่สิบ กิก สี่สิบ กิก หรือแม้แต่กระทั่งมีแบบ Unlimit สิบ เมกะบิต per sec ยี่สิบ เมกะบิต per sec ใช้ได้ไม่จำกัด Data แต่ speed จะถูกจำกัดแค่นี้ แล้วก็จะมีพวกซิมเทพที่สามารถใช้ได้เดือนละ หกสิบ กิกะไบต์ต่อเดือนนะครับ โดยที่ไม่ลด speed หลังจากนั้นก็จะติด ฟุบ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส อะไรพวกนี้ ฟุบก็คือ Fair Usage Policy นะครับ ก็คือแฟร์ๆนั่นแหละ ถ้าไม่มีการจำกัด Data เลย ทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายแล้วก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ในโครงข่ายของเขาเนี่ย ก็สามารถใช้เน็ตเขาโหลดบิตอะไรพวกนี้ก็ได้สิ ก็จะต้องมีการกำหนด เอฟ ยู พี หรือว่า Fair Usage Policy ตรงนี้มานะครับ จำกัดไม่ให้คนใช้เน็ตแบบเกินไป แล้วก็แน่นอนว่าเป็นผลดีกับด้านเศรษฐกิจของพวกผู้ให้บริการด้วย แล้วราคาของเน็ตมือถือที่ไทยก็สบายๆครับ เดือนละ สองร้อยห้าสิบ คุณได้เน็ต สี่ จี ยี่สิบ กิกะไบต์ แล้วก็บางค่ายก็อาจจะได้เน็ต ห้า จี มาใช้เล่นๆด้วย แต่ ห้า จี อาจจะถูกจำกัดความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือมาตรฐานเงื่อนไขทั่วไปของค่ายมือถือที่ไทย support ก็เรียกว่าไม่ได้ช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ดีเลิศนะครับ ระบบหลังบ้านก็ยังงานๆอยู่ วันก่อนเนี่ยยังมีเรื่อง ไอ เอส พี ที่ไทยเนี่ยครับ ตั้ง emergency call ไม่ถูกเบอร์ตามในของไทย มี True เจ้าเดียวที่ตั้งถูก อันนี้ถ้าหาพวก document เจอเดี๋ยวจะมาแปะให้แล้วกันนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมีการค้นพบแล้วก็มีการแจ้งไปทาง engineer ของแต่ละผู้ให้บริการเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบหลังบ้านการรักษาข้อมูลลูกค้าเนี่ยผมว่ายังแบบเฉยๆอยู่ แต่ถ้าพูดถึงบริการสัญญาณอะไรพวกนี้เนี่ยผมกล้าพูดครับในฐานะที่คนที่ไปมาหลายประเทศแล้วนะ ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือดีคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ ใครเคยได้ยินประโยคนี้บ้างครับ คนที่บอกว่าเน็ตไทยกากคือคนที่ไม่เคยไปต่างประเทศ ไม่ใช่ไปอยู่นะ ไม่เคยไปต่างประเทศเลย ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกินความเป็นจริงไปเลยครับ แล้วถ้าพูดถึงเรื่อง coverage ห้า จี เนี่ย ตอนนี้ที่ไทยน่าจะเป็นอันดับต้นๆในเอเชียเลยมั้ง ถ้าตามหลังคงจะเป็นตามหลังแค่เกาหลีใต้ที่เดียวนะครับ อันนี้คือส่วนของเน็ตไทยเนาะ หลายๆคนก็เออ มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ในเมื่อไทยเป็นประเทศโลกที่สาม คือประเทศไทยเนี่ยเรื่องอื่นเรารู้อยู่แล้วมันเละเทะแล้วก็โหลยถ้วยขนาดไหน แต่ว่าเรื่อง network ทั้งด้านเน็ตบ้านแล้วก็เน็ตมือถือเนี่ย ผมมองว่าไทยไม่แพ้ใครในโลกครับ ไทยอยู่ในระดับ world class จริงๆ แล้วประเทศโลกที่สามบางไทยทำได้เท่านี้ ประเทศโลกที่หนึ่งอย่างญี่ปุ่นทำได้ยังไงบ้างนะครับ คือญี่ปุ่นเนี่ยโครงสร้างการให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะต่างกับไทยพอสมควรนะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ แต่แรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีค่ายหรือว่าบริษัทที่ให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือเนี่ยโดยใหญ่ๆแล้วนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ เจ้า สี่ เจ้านี้นะครับมีศักดิ์ทัดเทียมกับ AIS True DTAC เอ็น ที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเราเรียกตรงนี้ว่า Big Carrier คือ Big Carrier ตรงนี้เนี่ยประกอบไปด้วย Softbank Docomo AU เค ดี ดี ไอ แล้วก็ Rakuten Mobile ทุกคนน่าจะคุ้นชื่ออย่างน้อยก็ เอ็น ที ที Docomo กับ Softbank แหละนะครับ Softbank ที่ถือหุ้น อาร์ มาแหละ ทีนี้ครับ นอกจาก Big Carrier แล้วเนี่ย สิ่งที่ญี่ปุ่นมีเยอะกว่าประเทศไทยมาก ประเทศไทยก็มีตรงนี้คือ เอ็ม วี เอ็น โอ หรือว่า Mobile Virtual Network Operator นะครับสำหรับ Big Carrier เนี่ย ชื่อจริงๆที่เขาเรียกกันจะเป็น เอ็ม เอ็น โอ เนาะก็คือ Mobile Network Operators เอ็ม วี เอ็น โอ ก็จะมีตัว V เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งตัว V เนี่ยย่อมาจากคำว่า Virtual หรือว่าเสมือนเนาะคือบริษัทที่เป็น เอ็ม วี เอ็น โอ ทั้งหลายเนี่ยจะไม่ได้มีการลงทุนสร้างเสา network เอง ไม่ได้ลงทุนประมูลคลื่นสัญญาณเองอ้าวแล้ว เอ็ม วี เอ็น โอ ไม่ประมูลอะไรเลย ไม่ลงทุนอะไรเลย แล้วไปเอาสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาให้ผู้ใช้ใช้จากไหน เอ็ม วี เอ็น โอ ก็ไปเช่า เอ็ม เอ็น โอ มาเอาสิครับ ยกตัวอย่างเนี่ย อย่าง Line Mobile ที่ไทยก็มีใช่ไหม ที่ไทยเนี่ย Line Mobile จะเป็นของ Dtac ใช่ไหมครับ ก็คือ Line Mobile ถ้าคุณสมัครไป คุณจะได้ใช้สัญญาณของ Dtac ที่ญี่ปุ่น Line Mobile เมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณสมัคร Line Mobile ไปนะครับ คุณจะได้ใช้สัญญาณของ Softbank แต่ Line Mobile เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมี Docomo ให้เลือกใช้ ก็จะมีเสา AU เค ดี ดี ไอ ให้เลือกใช้ด้วยนะครับ ผมเคยใช้มาแล้ว Line Mobile แล้ว เอ็ม วี เอ็น โอ มันต่างกับ เอ็ม เอ็น โอ ยังไงบ้าง นอกจากเรื่องที่ว่ามันไปเช่าเสาเข้ามา เอ็ม วี เอ็น โอ เนี่ยก็ต้องจ่ายค่าเช่าเสาให้กับ เอ็ม เอ็น โอ ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้แน่นอนว่า เอ็ม วี เอ็น โอ ก็ต้องหาอะไรมาให้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาใช้บริการเขาถูกปะละ เอ็ม วี เอ็น โอ ครับที่ชัดๆเลยคือราคาถูกกว่า พวก Y Mobile Line Mobile จี ที เอ็น Sakura Mobile ชื่ออะไรก็ตามที่มันแบบ Mobile Mobile ส่วนใหญ่เนี่ย หรือแม้กระทั่ง Rakuten Mobile เมื่อก่อนเองก็ตามนะครับ ก็เป็น เอ็ม วี เอ็น โอ ทั้งหมดเลย ก็คือเช่าเสาพวก Docomo Softbank AU แล้วก็มาให้บริการ แพ็กเกจมันก็จะแบบ อืม งั้นๆน่ะนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยนิยมใช้ เอ็ม วี เอ็น โอ มากๆเลยในญี่ปุ่น เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ็ม วี เอ็น โอ เนี่ยมันถูกกว่า Big Carrier มากๆ อย่างน้อยก็ก่อนปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะ ถูกกว่าขนาดไหน ที่ไทยครับ เน็ต ยี่สิบ กิก คุณจ่ายเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม ที่ญี่ปุ่นใน เอ็ม เอ็น โอ ครับ เน็ต ยี่สิบ กิก เนี่ย คุณจ่าย แปดพัน เยน ประมาณนะ แปดพัน เยน ตีเป็นเงินไทย ก็ประมาณ สองพัน บาท สองพัน กว่าบาทอะราคาแม่งต่างกัน สิบ เท่าเลยเว้ย แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่นอกจากราคามันต่างกันสิบเท่าเนี่ย คนต่างชาติอย่างแบบเราๆที่มาอยู่ไม่ได้อยู่ถาวรเนี่ย หรือว่าไม่ได้อยู่นานเนี่ย ไม่อยากจะสมัคร Big Carrier เนี่ย คือเรื่องเงื่อนไขความยุ่งยากอะไรพวกนี้ด้วยเรื่องเอกสารนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย เอ็ม เอ็น โอ ถ้าคุณอยากจะใช้เสา เอ็ม เอ็น โอ บริการ เอ็ม เอ็น โอ เนี่ย คุณจะต้องซื้อโทรศัพท์มือถือเขาด้วย ก็คือบังคับซื้อเครื่องพร้อมโปรนั่นเอง นี่แหละครับ ก็คือความยุ่งยาก แต่ เอ็ม เอ็น โอ แพงมันก็มีคนใช้นะ เพราะว่า เอ็ม เอ็น โอ เนี่ยก็จะมีพวกอีเมลสำหรับเครือข่ายอะไรพวกนี้ให้แบบ at Softbank at Docomo อะไรพวกนี้ก็จะมีให้ลูกค้าไปใช้งาน แล้วที่สำคัญเนี่ยคือด้าน Network Performance ด้าน คิว โอ เอส หรือว่า Quality of Service เนี่ยถ้าเป็น เอ็ม วี เอ็น โอ คุณจะได้แบบ หนึ่ง ซี เอ ก็คือ non ซี เอ นั่นแหละ จะไม่มี carrier aggregation จะไม่มี VoLTE จะไม่มีบริการเสริมพวกฟีเจอร์ที่เพิ่มคุณภาพชีวิตคุณ นั่นก็คือสิ่งที่ เอ็ม วี เอ็น โอ ให้คุณไม่ได้นั่นเอง แล้ว speed เป็นยังไงบ้างนะครับ speed พวก เอ็ม วี เอ็น โอ เนี่ย สมัยผมใช้นะ สี่ จี ครับ แปด เมกะบิต per sec สิบ เมกะบิต per sec Data เจ็ด กิก ราคา สองพันเก้าร้อย เยน ก็คือ พัน บาทนั่นแหละโดยคร่าวๆนะครับ โคตรแพงแถม speed โคตรกาก แล้วก็ไม่มี ซี เอ ไม่มี VoLTE ไม่มี Voice over Wi-Fi ไปต่างประเทศ roaming ไม่ได้ โคตรนรกเลย คือ เอ็ม วี เอ็น โอ เนี่ยมันแพงเพราะว่าราคา Big Carrier มันแพงด้วยถูก แต่จริงๆเนี่ย Big Carrier มันก็เก็บค่าเช่าเสา เอ็ม วี เอ็น โอ ฮารุโหดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ เราสรุปได้ตรงนี้เลยว่าเน็ตญี่ปุ่นไม่ใช่เน็ตที่ดีกว่าประเทศไทยเลย อันนี้คือก่อนปี สองพันยี่สิบ นะ แต่พอหลังจากปี สองพันยี่สิบ ครับ อย่างแรกคือนอกจาก Softbank Docomo AU เนี่ยมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาลงตลาดชื่อ Rakuten Rakuten ที่ขายของในออนไลน์นั่นแหละ เป็น Rakuten Mobile นะครับ เปิดใหม่ คือ Rakuten แต่เลิกเริ่มทันทีเนี่ย อย่างที่ผมบอกทำ เอ็ม วี เอ็น โอ อยู่แล้ว แต่รอบนี้เนี่ย Rakuten ลงเสาเองเลยครับ เป็น เอ็ม เอ็น โอ เองเลย Rakuten ใช้ band สามอย่างเดียว ตอนนี้ก็กำลังลงอยู่ ซึ่ง Rakuten จัดแคมเปญใช้ฟรีปีหนึ่งตอนนั้นนะครับ ฟรีนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ฟรีไม่มีหมกเม็ดนะครับ ผมไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทเลยในการใช้ Rakuten ปีหนึ่ง มี option น่าสนใจอย่างเช่นไปต่างประเทศเนี่ย คุณใช้ Data สอง กิกฟรีทุกเดือนเลย ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยความน่าสนใจคือคุณใช้เท่าไหร่คุณก็จ่ายเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณใช้ ศูนย์ถึงหนึ่ง กิก เดือนนั้นคุณไม่ต้องจ่าย ถ้าคุณใช้ ศูนย์ถึงสาม กิก เดือนนั้นคุณจ่าย เจ็ดร้อย เยน แล้วก็ไต่เป็นขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าคุณใช้ ยี่สิบ กิกเนี่ย คุณก็จ่าย สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน แต่ถ้าคุณใช้เกิน ยี่สิบ กิก คุณก็จ่ายเท่าเดิมครับ แล้วเขาก็จะไม่มีการติดฟุบหรือว่า Fair Usage Policy ด้วย แล้วเขาก็มี 5G ให้ใช้ แต่ปัญหาของค่ายที่เกิดใหม่เนี่ย คือ coverage มันแย่ใช่ไหมล่ะ แต่อย่างน้อยครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน ถ้าคุณจำตัวเลขที่ผมบอกว่าเน็ต ยี่สิบ กิก เมื่อก่อนเนี่ย ของ Docomo Softbank เนี่ย มันราคา เจ็ดแปดพัน ได้ คุณก็น่าจะรู้นะว่ามันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่ามันมีการแข่งขันเกิดขึ้นมาใหม่ บวกกับการที่ญี่ปุ่นสั่งให้ตัว Mobile Operator เนี่ยต้องมีแพลนถูก แล้วก็ง่ายๆก็คือเริ่มรู้แล้วล่ะว่าราคาแม่งโคตรหลอกลวงลูกค้าเลยนะครับ ญี่ปุ่นก็เลยสั่งให้เนี่ยพวกเนี้ยต้องมีแพลนที่เป็นแพลนราคาถูก แพลนเป็น Lite ออกมา ก็เลยออกมา สาม เจ้าเลยนะครับ AU ออก Povo มา Docomo ออก Ahamo มา แล้วก็ Softbank ออก Line Mo มา แล้วก็เลิกให้บริการที่ให้คนสมัคร Line Mobile อีกอย่างหนึ่งของข้อได้เปรียบของ Line Mobile คือคุณใช้โซเชียลมีเดียฟรีนะครับ ไม่นับใน Data นะ ตรงเนี้ยชอบมาก พอมาเป็น Line Mo แล้วเนี่ย การใช้โซเชียลมีเดียฟรีเนี่ยหายครับ เหลือแค่ใช้ Line ฟรีอย่างเดียวคือ คุณจะ call Line คุณจะวิดีโอคอล Line คุณจะส่งข้อความโหลดสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้เนี่ย bandwidth อะไรก็ตามที่คุณใช้อยู่ในแอป Line เนี่ยฟรีทั้งหมดครับของสำหรับ Line Mo แล้ว plan ตรงนี้เนี่ยราคาก็จะไล่เลี่ยกัน สองพันเจ็ดร้อย เยนถึง สอ พันเก้าร้อยแปดสิบ เยนนะครับ มันก็จะแบบถูกลงมากว่าเดิมนิดนึง โดยที่ได้ Data ยี่สิบ กิก จริงๆ เท่ากับ plan ของ Docomo ที่ราคา เจ็ดแปดพัน เยน ซึ่งตอนนี้ plan นั้นก็ยังมีอยู่ พวกนี้ข้อเสียเนี่ย ahamo LINEMO ข้อเสียหลักๆเลยคือมันไม่มี Carrier Mail ไม่มี at Docomo Email ไม่มี at Softbank Email แล้วก็ไม่มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้อะไรพวกนี้นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้สำหรับ plan ที่เรียกว่าถูกลงมา แต่ว่าพวก ahamo LINEMO จะไม่ได้นับว่าเป็น เอ็ม วี เอ็น โอ นะครับ อันนี้จะเป็น plan ราคาถูกของ เอ็ม เอ็น โอ จะใช้พวก service ของ เอ็ม เอ็น โอ ได้แทบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น eSIM VoLTE Carrier Aggregation ห้า จี ห้า จี Millimeter Wave นะครับ ผมก็ได้ลอง Docomo กับของ Softbank มาแล้วนะครับ ก็คือ ahamo กับ LINEMO นั่นแหละ ก็ดีชีวิตดีกว่า Rakuten เยอะนะครับ แล้ว Rakuten เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มโดน AU บีบให้ปิดเสาที่เช่ามาจาก AU นะครับ พอปิดเสาที่ AU ให้เช่าเนี่ยที่เป็น band สิบแปด นะครับ coverage ของ Rakuten เนี่ยเข้าขั้นฮารุห่วยเลย ขนาดอยู่แถบโตเกียว Greater Area เนี่ยยังมีแบบ out of signal อยู่กลางกินสะเนี่ยลงไปใต้ดินไม่มีสัญญาณอะไรแบบนี้นะครับ Rakuten คือ coverage แย่มาก แต่สิ่งที่ผมชอบ Rakuten อย่างหนึ่งนะ คือระบบการขอ eSIM ของเขาครับ ระบบการขอ eSIM เนี่ย ถ้าเป็นที่ไทยเราต้องไปที่ช็อป แล้วก็บอกชื่อรุ่นบอกโอ้โหวุ่นวายยุ่งยากมากๆ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานถูกไหม แต่ว่าระบบการขอ eSIM ของ Rakuten เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะทำให้หลายๆ คนมอง eSIM เปลี่ยนไปเลยนะ เพราะว่า eSIM จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะง่ายเร็วแล้วก็สะดวกอย่างนี้นะครับวิธีการขอ eSIM ของ Rakuten เนี่ยง่ายมากคุณเข้าไปในหน้า My Rakuten เป็นแบบหน้าโปรไฟล์ของตัวเองในการใช้ network ของ Rakuten เข้าไปใช่ไหม แล้วเราก็เข้าไปขอ eSIM กด request ครับทำซิมหาย อยากจะขอใหม่เฉยๆก็ได้ ฟรีด้วย ค่าขอศูนย์เยนนะครับ กฎหมายใหม่ของญี่ปุ่นเนี่ย inquire อะไรเกี่ยวกับพวกซิมเนี่ยในผ่านออนไลน์นะครับศูนย์เยนทั้งหมด คุณกดขอครับ eSIM ไม่ต้องกรอกอะไรเลย รอครับ ประมาณ สอง นาที คิว อาร์ code ของ eSIM profile อ่ะจะเข้ามาในอีเมลคุณ แล้วคุณก็กดลิงก์นั้น คุณเอาโทรศัพท์คุณเนี่ย iPhone Pixel สแกน eSIM นั้นครับ คุณใช้ eSIM ได้ใหม่เลย เนี่ย นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นกับ eSIM ครับ แล้วมันทำให้ชีวิตคุณง่ายมาก ตอนนี้ผมอยากให้แทบจะทุกแบรนด์เลยเนี่ย มี eSIM อยู่ในเครื่องตัวเอง อย่างน้อยรองรับ สอง เบอร์หรือว่า หนึ่ง เบอร์ก็ได้นะครับสำหรับ eSIM เนี่ย คือ eSIM เนี่ยเรารู้กันใช่ไหมว่ามันไม่สามารถเอาออกจากเครื่องได้ถ้าเราไม่ใส่ PIN หรือว่าเราต่อให้เราล้างล้างเครื่อง unlock bootloader flash ROM ใหม่เนี่ย eSIM มันก็ไม่หลุดครับ เพราะว่ามันฝังอยู่ในเครื่องเลย อันนี้คือข้อดีคือเรื่องความปลอดภัยเวลาเครื่องคุณหายหรือว่าโดนขโมยเนี่ยเขาไม่มีทางจะเอา eSIM คุณออก คือไม่มีทางเอา eSIM คุณออกได้ถ้าไม่ใส่รหัสผ่านที่คุณตั้งไว้ ก็นั่นแหละครับ ผมหวังว่าในอนาคตค่ายไทยจะทำระบบที่เป็น automated ขนาดได้แบบนี้ แล้วก็ได้เร็วแบบนี้สำหรับ eSIM อันนี้ผมประทับใจ Rakuten มาก เป็นสิ่งเดียวที่ประทับใจของ LINEMO ahamo มันก็ขอ eSIM ได้แต่มันช้ากว่า LINE MO ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีต่อการขอ eSIM หนึ่งครั้งนะครับ แต่ระบบก็เป็น automated เหมือนกัน แต่ LINE MO เนี่ยจะจำกัดชั่วโมงการขอก็คือได้ถึงสองทุ่มครึ่ง แล้วนอกจาก service เนี่ยเรื่อง infrastructure ของ network นะครับ การสลับมาใช้ เอ็ม เอ็น โอ เนี่ยเป็นอัปเกรดที่สูงขึ้นมาก ๆ จากการใช้ เอ็ม วี เอ็น โอ จริง ๆ แค่ตอนสลับไปใช้ Rakuten ก็ต่างกันละ Rakuten Test Speed เนี่ยโดยทั่วไปจะได้ประมาณ ห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ ตอนที่ผมใช้ เอ็ม วี เอ็น โอ อ่ะผมได้ แปดถึงสิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็อัปเกรดมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วทีเนี้ยมาใช้ เอ็ม เอ็น โอ ที่เป็นแบบ properly เอ็ม เอ็น โอ อ่ะ Softbank Docomo อะไรพวกเนี้ยมันสามารถจับ ซี เอ ได้ Docomo เนี่ย Pixel ผมจับ ห้า ซี เอ แทบตลอดเลย ถึงแม้ว่าจะอยู่แถบชานเมืองนะครับ ใช้ LINE MO ก็จับ สาม ซี เอ แทบตลอดตอนอยู่ชานเมืองเหมือนกัน แล้วก็ iPhone ผมจับ ห้า จี เอ็น เจ็ดสิบเก้า ได้นะครับ Test Speed พุ่งไป แปดร้อย เมกะบิต per sec แบบ โอ้ จ่าย สองพันเก้าร้อย เท่ากับเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน แต่ได้คุณภาพของ service ที่ดีกว่ามากๆ แต่ถามว่ามันเทียบกับไทยแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ผมมองว่าการแข่งขันในตลาดไอ้ผู้ให้บริการมือถือญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างสูงขึ้น แล้วมันก็เริ่มตีตื้นเมืองไทยได้โอเคขึ้นแล้วล่ะ แต่ผมยังมองว่าไทยยังโอเคกว่าเรื่องราคาอยู่ดี ต่อให้คุณเทียบราคากับค่าครองชีพก็ตามนะครับ ถ้าคุณใช้ plan เนี่ย อย่างอ่ะสมมติผมเทียบเท่า plan สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบ กิก โทร สองร้อย นาทีเนี่ย เทียบกับ plan ของ LINE MO ที่ผมใช้อยู่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าเยน ช่วงนี้มันให้ option โทรเสริม ห้า นาทีฟรีไม่จำกัดเนี่ยฟรีนะครับ ก็ สองพันเจ็ดร้อย กว่าเยน ราคาต่างกันประมาณ สี่ เท่ากว่าๆเนี่ย คุณภาพสัญญาณ Infrastructure AIS จะดีกว่าด้วยซ้ำ True จะดีกว่า Softbank ด้วยซ้ำนะครับ เจ้าเดียวที่ผมมองว่า Infrastructure แข็งจริงๆในญี่ปุ่นเนี่ยคือ Docomo แล้วขนาดเป็น Docomo เนี่ยพอไปเที่ยวต่างจังหวัดจริงๆ เข้าแล้วบางทีเนี่ยก็ยัง no signal อยู่ดี เพราะฉะนั้นเน็ตญี่ปุ่น coverage ไม่ได้ดีขนาดนั้น ห้า จี ก็ไม่ได้ลงเร็วขนาดนั้น Softbank เนี่ยใช้วิธีการทำ ห้า จี ดี เอส เอส หรือว่า Dynamic Spectrum Sharing ก็คือเอาคลื่นของ สี่ จี นั่นแหละ เปิดเป็นการเข้ารหัสถอดรหัสของ ห้า จี นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ coverage สัญญาณไอตัวอักษร ห้า จี ในหน้าจอมือถือเนี่ยมันดูดีขึ้นดูขึ้นมาบ่อยขึ้น ถูกไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วประสิทธิภาพความเร็วมันก็คือ สี่ จี นั่นแหละครับ เพราะว่ามันคือ สี่ จี ที่แค่ encode decode แบบ ห้า จี เรียก ห้า จี ปลอมก็ได้มั้ง แต่ถ้าเทียบ ห้า จี ที่เป็นแบบอ่ะ อย่างที่ไทยเนี่ยมี เอ็น สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม เอ็น สี่สิบเอ็ด อันนั้นเป็น ห้า จี แบบ ห้า จี จริงๆเลย อาจจะเป็น standalone non standalone นะครับ แต่ที่ไทยก็คือ เอ็น สี่สิบเอ็ด เป็น main หลักของเสา ห้า จี ในแบบการลง deploy เสาช่วงแรกๆใช่ไหม ญี่ปุ่นเนี่ย อย่าง Docomo ก็จะลง เอ็น เจ็ดสิบเก้า ในที่ทั่วๆไปนะครับ ลงตามตึกพวก small cell ก็จะใช้ เอ็น เจ็ดสิบเก้า เกือบทั้งหมด coverage ก็ยังเรียกว่าค่อนข้างห่วยแตกอยู่นะ แม้ว่าจะอยู่ในเมืองแล้วก็ตามนะครับ ที่กรุงเทพเนี่ยตอนเนี้ยเท่าที่ดู map แล้วก็ดูพวก cell mapper จากการที่กลับไปกรุงเทพคราวที่แล้วด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่าตอนเนี้ยเดินไปแทบจะทุกซอยนะครับในกรุงเทพคุณได้ ห้า จี จริงๆหมดละ คุณได้ เอ็น สี่สิบเอ็ด แทบหมดละ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยต่อให้คุณเข้าไปกลางเมืองครับ คุณเข้าไปชินจูกุ คุณเข้าไปชิบูย่า คุณเข้าไปสถานีโตเกียว เข้าไปชิโยดะเนี่ยคุณไม่ได้ประสบการณ์ที่แบบ ห้า จี ทุกซอยหรอก แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเอาเวลาไปโม้กับ millimeter wave เยอะมาก เอา millimeter wave ไปลงแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบเนี้ยนะครับ ลงหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตตามโดมพวกโตเกียวโดมที่น่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตในอนาคตก็ไม่ได้เอาไปลง เอาไปลงตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็แปลกดีเหมือนกัน ถ้าเทียบ สี่ จี เนี่ยผมถ้าเทียบทั้ง สี่ จี ทั้ง ห้า จี เนี่ยไทยยังเหนือกว่า แล้วก็ บริการอย่าง Voice over Wi-Fi นะครับที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีเจ้าไหนมีเลยนะตัว Voice over Wi-Fi เนี่ยแต่ที่ไทยก็จะมี Voice over Wi-Fi นะครับทั้งสามค่ายเลย Dtac True AIS มี Voice over Wi-Fi หมด Speed Test ของสัญญาณ Docomo กับ Softbank เนี่ยที่ผมได้ใช้ช่วงนี้นะก็ร้อยกว่าเมกะบิตขึ้นนะครับถ้า สอง ซี เอ สาม ซี เอ แต่ก็ต้องดูว่าเป็น combo ไหนถ้าเป็นหนึ่งบวกสามหรือว่าสามกับ เอ็น ยี่สิบแปด เป็น ดี เอส เอส เอ็น เอส เอ เนี่ยก็อาจจะหกสิบเมกะบิต per sec แปดสิบเมกะบิต per sec นะครับมันก็ไม่ได้เลิศเลออะไรอะที่ไทยยังเร็วกว่านะครับวันก่อนโพสต์ เอ็น ยี่สิบแปด ดี เอส เอส ลงไปในกลุ่ม Pixel เนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ว่า ห้าจี ที่ช้ากว่า สี่จี ประเทศไทยก็จริงครับประเทศไทย สี่จี แล้วก็ Network Infrastructure ที่ไทยมันดีจะตายเนาะอันนี้ผมพูดในฐานะคนที่เห็นปัญหาในประเทศไทยแบบเยอะมากๆนะครับจริงๆประเทศไทยมันก็มีปัญหาทุกอย่างแหละยกเว้นไอ้เรื่องนี้แหละที่ดีอยู่เรื่องเดียวก็คือสรุปนะครับอินเทอร์เน็ตที่ไทย ดีจริงดีกว่าญี่ปุ่นอินเทอร์เน็ตที่ญี่ปุ่นเมื่อก่อนห่วยจริงเข้าขั้นแบบนรกเลยนะครับตอนนี้มันยังดีขึ้นมาบ้างแล้วเพราะว่าเรื่องกฎหมายเรื่องการแข่งขันที่มันมีเพิ่มขึ้นแต่โดยรวมแล้วก็ยังสู้ประเทศไทยไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้วราคาเนี่ยเริ่มต้นพันบาทเริ่มต้นพันบาทอะคุณ แต่ถ้าคิดจากค่าแรงขั้นต่ำเขาก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งทำงานประมาณทำงาน สามสี่ ชั่วโมงก็ได้ค่าอินเทอร์เน็ตหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็นั่นแหละเน็ตญี่ปุ่นเป็นยังไงมารีวิวให้ฟังแล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง romanticize อินเทอร์เน็ตประเทศโลกที่หนึ่งเสมอไปนะนี่คือความจริงนะครับอยู่มาประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยนี่คือประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมเก็บเกี่ยวมาได้ในฐานะคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีแล้วก็ชอบ test พวก wireless technology อะไรพวกนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็หวังว่าทุกคนจะฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วสนุกได้ความรู้นะครับโดยเฉพาะคนที่อนาคตมีแววมาอยู่ญี่ปุ่นมีแววมาเที่ยวแล้วก็มีแววมาได้ลองสัญญาพวกนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่าข้อมูลตรงนี้น่าจะถูกใจแล้วก็มีประโยชน์ไม่น้อยนะครับผมอนาคตผมเชื่อว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่อง networking อาจจะมีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงขึ้นไปอีกนะครับถ้าแนวโน้มตรงนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะหวังว่าในอนาคตญี่ปุ่นจะได้สัมผัสเน็ตที่ดีๆบ้างนะครับผมหมายความว่าดีกว่าที่ทุกวันนี้เป็นอยู่นัก test ญี่ปุ่นใน Twitter จะได้ไม่ต้องมาทวิตว่าอยากไป test เน็ตที่ไทยแล้ว ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมแทนจาก Rule Of TAN's Channel ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ